เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานะครับวันนี้ตำรวจออกมาเปิดเผยช่วงเวลาที่แตงโมพลัดตกจากเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาครับยืนยันว่าเป็นช่วงเดียวกันกับที่โรเบิร์ตนั้นเป็นคนขับเรือครับ
ช่วง
เรื่องนี้นะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมคณะชุดคลี่คลายคดีแถลงความคืบหน้าคดีดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์พลัดตกจากเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตว่าขณะนี้ได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงพยานไปแล้วทั้งหมด
ประมาณ สี่ทุ่ม ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่อะไรแถวๆนั้นนะครับในช่วงเวลา ช่วงนั้น
ยี่สิบเก้า ปากด้วยกันนะครับและในวันนี้มีการเรียกสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมอีก แปด ปากซึ่งหนึ่งในนี้คือโบสุรัตนาวีหรือว่าโบทีเคเนื่องจากโบนั้นเป็นคนแรกที่กระติกผู้จัดการของแตงโมโทรศัพท์หาและมีภาพปรากฏที่บริเวณอู่จอดเรือ เอ็น บี ซี Boat Club นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเปิดเผยช่วงเวลาที่แตงโมน่าจะพลัดตกจากเรือจากการตรวจสอบสัญญาณดาวเทียมสัญญาณ จี พี เอส พบว่าอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือครับยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม
ช่วง ประมาณ สี่ทุ่ม ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่อะไรแถวๆนั้นนะครับในช่วงเวลาช่วงนั้นนะครับ
อันนั้นคือช่วงที่ตกน้ำหรือว่าช่วงที่น่าจะเสียชีวิตคะ
ช่วงช่วงที่เราวิเคราะห์ได้นะครับว่าน่าจะเกิดเหตุในช่วงนี้อยู่ในช่วงคุณโรเบิร์ตขับครับ
ตอน
ครับครับ
ขออนุญาตสอบถามเรื่อง
โรเบิร์ตเนี่ยระบุว่าเป็นคนที่ไม่ขับเรือไม่เป็นแล้วทำไมถึงได้มาขับเรือได้ท่านตรงนี้ข้อหามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหม
อันอันนี้เนี่ยครับเราแจ้งเขาอยู่แล้วว่าเขากระทำโดยประมาทนะครับกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และล่าสุดจนถึงขณะนี้นะครับผ่านไปแล้วกว่า สี่ ชั่วโมงครับโบทีเคก็ยังคงอยู่ในการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนขณะที่กองทัพสื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอนะครับอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อรอที่จะสัมภาษณ์โบทีเคนะครับ